มาดูยุงยักษ์กันจ้า ยุงยักษ์บ้านเมืองเขา มันก็เหมือนยุงบ้านเรา แต่ตัวใหญ่กว่า
ตามมาค่ะ เยอะมากในนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ จะเรียกเหมือนยุงบ้านเราอะเนาะ ดูดิ ไอ้คู่นั้นทำอะไรกัน จุยจุย คือนั้นทำอะไรกัน เห็นไหมอะเขาเห็นนะ นี่ค่ะ ในนี้เพียบ อืม เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อ๋อยาย ใช่หมดเลย นี่
แต่ว่ามันไม่ได้กัดคนนะคะ มันแค่บินเข้ามาอยู่เฉย
ยุงเนาะเหมือนยุงบ้านเรา
ๆเขาก็จะมีแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น
ฝรั่งเขาเรียก Daddy longlegs ว่ะ ถ้าเราก็เรียก ยุงยักษ์ นี่เพียบเลย อืม อ๋อตรงนี้เยอะเลยอ่ะ มือสั่นไหม มือสั่น ที่นี่มันเป็นห้อง ล้างถ้วยค่ะ ห้องซักล้างของเขา นี่ มันเข้ามาอาศัย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เอา Daddy longlegs มาให้ดูวันนี้ มาให้ชม สวัสดีค่ะ